โอเคกันเข้าไปปุ๊บเข้าไปดีเลยอย่าให้เขาเล่นไปตรงไหนได้ เล่นไปตรงไหนแนวลึกใช่ไหมให้เขาเล่นแนวกว้างนะ โอเคถูกต้องแล้ว ทีนี้พอเขาให้มาตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้ นะให้มา ให้มา ปุ๊บไอเชนเป็นยังไง เอ็งอยู่ห่างจากเขาเยอะไหมเยอะเพราะฉะนั้นไปบอลไปให้ไปที่ตองปุ๊บพอเสียบอลปุ๊บทำยังไงเดินเข้าหาคู่เลยเฮ้ยสอดซ้อนอ่ะดูตัวนู้นด้วย อ่ะถอยลงมาตามนิดนึงอ่ะโอเค นะ คนที่ใกล้เข้าไปดีเลยอย่าให้เขาเล่นแนวลึกที่เหลือทำยังไง บีบนะครับยืนในตำแหน่งที่ดีนะ เกมรับต้องยืนแคบหรือกว้าง แคบนะโอเค มาบอล ปุ๊บนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวลองทำก่อน โอเคอึ๊บเสียบอลปุ๊บทำยังไงเข้ามาดีเลยกลับมาอ่าโอเค นะ เตะบอล โอเคเราถอยถอยไปนู่นก่อนนะตำแหน่งเรา นะ